สโคโรนาไว้ในตี้เดียวกั๋นดีก่อครับ ส่วนกำว่าสติปัญญา ทีเนี้ยครับ หมู่สูก็จะฮู้เอาคนเดียว เข้าใจ๋เอาคนเดียวเน่อ จะฮู้สิ่งแวดล้อมได้เวย โต้ตอบได้เวยเน่อ ก๋านเคลื่อนที่เคลื่อนไหวจะคล่องแคล่วว่องไว คล่องเนื้อคล่องตั๋วนักขึ้นไปแหม สิ่งตี้ได้จากพลังงานบริสุทธิ์ ตี้ลุงพยายามจะหื้ออยู่กั๋นวันค่ำคืนฮุ่งเนี่ย ถามว่าแม่นก่อครับ หมู่สูได้กั๋นแต๊ๆ ก่อ ถ้าหมู่สูได้แต๊ นี่ก็คือสิ่งตี้หมู่สูได้ และก็ขอบคุณตั๋วเก่า บ่ต้องมานั่งขอบคุณลุงนะครับ ลุงมีหน้าตี้หื้อ หมู่สูมีหน้าตี้ฮับ ฮับได้เต้าใดก็ขอบคุณตั๋วเก่าเต้าอั้น โอเคก่อครับ เน่อ ทัศนคติของลุงจะเป๋นจาอี้นะ โอเคนะครับ ขอหื้อเข้าใจ๋ตรงกั๋น ก็ถือว่าวันนี้ต๋ามกำขอร้องกั๋นแล้วกั๋นเนาะ อยู่ๆ ลุงจะไปโจ๊ะโละแล้วมันก็บ่ใจ้ละ เอาเป๋นว่า ตะอี้ก็เป๋นก๋านปอละเนาะ เพราะฉะนั้น ต่อแต่นี้ไป วันพูกจะประกอบสัมมาอาชีพอะหยัง ก็ขอหื้อได้ต๋ามปกติ ซื้อกิ๋นบ่หมด กดกิ๋นบ่เมิน ขอหื้อปอกิ๋นปอใจ๊ เหลือกิ๋นเหลือใจ๊ และเหลือขอเหลือปอเน่อครับ ขอหื้อปกป้องคุ้มครองก๋านงาน ทรัพย์สินตี้หามาได้ตวยเน่อ แม่นก่อครับ ยังบ่ปอนะ จะเดินทางใก้ไก๋ ซ้ายขวาบนล่างมืดกาว่าสว่าง กู้รอบตี้ล้อหมุน กู้ก้าวตี้เตียว ก็ขอหื้อเดินทางด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับ โอเคก่อ ยังบ่ปอแหม อั้น สุขเถิด สุขเถิดเจ้าหมู่เฮา ลุงงอก ลุงหงอกเกินบ้า Abnormal and Unconscious ขออนุญาตมากุ้มภัยเถิงในมุ้ง ในฮั้วกู้มุ้งทั่วไป ทั่วราชอาณาจักรไทย รวมทั้งคนตี้นั่งหลังพวงมาลัยตวยเน่อ ไปแล้วเน่อ จะบอกหื้อ สาธุ อามิน อาเมน โอม และอมิตพุทธ ขอบคุณจ๊าดนักครับ จบข่าวครับผม โอเคเนาะ